สวัสดีครับ เช้านี้ที่ ชลบุรีนะครับ ตลาดลาว ตอนนี้ลุงตู่ก็ได้มาอยู่ที่ตลาดลาวแล้วครับหรือเรียกว่าตลาดลุงสน เป็นตลาดของคนทำงานนะครับ น้องๆที่ทำงานอยู่ในอมตะก็จะมาซื้อกับข้าวกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผม ไปดูบรรยากาศในตลาดลาวว่ามีกับข้าวอะไรบ้างไปร้านประจำลุงตู่เลยครับ เดินเข้าไปในตลาดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้าไปในตลาดดูไปซื้อกับข้าว ไปร้านประจำเลยครับ ไปร้านประจำ นี่ก็ร้านน้ำเต้าหู้ ซื้อกับข้าวหน่อยครับ
ค่ะอุ้ยวันนี้มีไลฟ์สดด้วย
ลุงตู่อะไรก็ถ่ายนะครับ
เดี๋ยวแม่ค้าไปเติมแป้งก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวไป อย่าลืมลุงตู่อะไรก็ถ่ายด้วยครับผม ผัดกะเพราเนี่ยครับร้านประจำลุงตู่
อ่ะลุงตู่เลยเหรอ
อันนั้นเครื่องในครับผม
อร่อยทุกอย่างครับ อร่อยทุกอย่าง
อันนั้นหมูครับ
ผมเอาไม่เผ็ดก่อนเมื่อคืนนี่มี
อันนี้ไก่กระเทียม
เออเอาในไก่กระเทียมครับ
เมื่อคืนมีปาร์ตี้
เมื่อคืนนี้นี่ไปหน่อย มีผัดกะเพรานะครับ อาหารก็เป็นผัดกะเพราอันนี้กล่องละสามสิบห้าบาทเนาะ กล่องละสามสิบห้า
กล่องเล็กยี่ห้า
กล่องเล็กยี่สิบห้าบาทนะครับฝากร้านด้วยนะครับเนอะตลาดลาวเนาะ ตลาดลาวหรือว่าตลาดลุงสนนะครับ ที่เดียวกันแหละ
อยู่ที่เดียวกัน
<laughs>
ครับผม
ตลาดของคนทำงานครับ
ยิ้มหน่อยไหม
อย่าลืมนะยิ้มหน่อยนะครับยิ้มหน่อยเดี๋ยวออก YouTube ครับ ลุงตู่อะไรก็ถ่ายครับผม
ฝากร้านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะจ๊ะ
ฝากไว้นะครับ ฝากร้านแม่ค้าพ่อค้าเลยนะครับ ดูดู เดี๋ยวเดินเข้าไปในตลาดก่อนครับ เดินไปเรื่อยๆก่อน ไปดูบรรยากาศในตลาดก่อนนะครับ ไปหาซื้อ
เลือกเลยจ้าสิบบาทจ้าเอาอะไรคะ
ผมซื้อ หมูยอกับอันนี้กับไก่สองอัน
หมูยอไก่
ครับผม
ไก่ตูดเลยนะคะหรือไก่เนื้อ
ครับ ไก่ตูดก็ได้ครับผม
ยี่สิบจ้า
ลุงตู่อะไรก็ถ่ายนะครับ
แดงอร่อยสุด
ฝากร้านได้เนอะครับเนอะ
จ้า
ตลาดลาวตลาดของคนทำงานเนาะครับเนาะน้องๆที่ จะไปทำงานก็มาซื้อกับข้าวอยู่แถวนี้กันหมดแล้วครับ ลุงตู่ก่อนไปทำงานก็จะแวะมาซื้อกับข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลวงตางซื้อข้าวก่อน ซื้อข้าวด้วยครับยี่สิบบาทครับ
ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวครับผม
โอเค ห้าบาทครับ
เช้ามาน้องๆที่ทำงานก็จะมาซื้อกับข้าวอยู่แถวนี้กันนะครับ ฝั่งโน้นก็มีเนาะฝั่งโน้นก็เป็น หลายร้านอยู่ครับผม สวัสดีครับ
ยี่สิบจ้า
มาถ่ายแม่ค้าก่อน
สามสิบ
ลง YouTube นะครับอะไรก็ถ่ายครับลุงตู่อะไรก็ถ่าย
ไปเจออะไรก็ถ่ายเลย
ลุงตู่ครับลุงตู่
คือเก่งแค่
อย่าลืมนะ ลองเข้าไปดูครับ มีกับข้าวหลายอย่างเลยน้องน้องๆที่ทำงานในอมตะนครเนาะในนิคมนะครับเนาะ ก็จะมาซื้อกับข้าวกันที่นี่ไปทำงานกันครับ เกาเหลาเลือดหมูก็มีอาหารก็มีหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับผมเนาะ หลายอย่างร้านเรา ข้าวเหนียวหมู มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ร้านกาแฟของเราก็มีเนาะร้านกาแฟ ฝากร้านได้นะครับ ผมถ่ายลง YouTube ฝากร้านได้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวมันไก่เนาะข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดนะครับข้าวคลุกกะปิมีหลายๆอย่างด้วยกันครับ
ไว้ก่อนจ้าเลือกได้หยิบได้สั่งได้นะคะเต้าหู้จ้าไว้ก่อนค่ะ
ทางนี้ก็จะเป็นทางที่ว่าจะไปทำงาน ทุ่งๆนะครับผมเนาะทางไปทำงานครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นทางไปดอนหัวฬ่อ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้กันครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ